เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนเรียนเก่ง สอบได้คะแนนดีเลิศ แต่พอเข้าสู่โลกการทำงาน หรือชีวิตจริงกลับไปไม่สุดเท่าที่ควร ในขณะที่บางคนอาจจะไม่ได้ฉายแววเก่งกาจในห้องเรียน แต่กลับประสบความสำเร็จได้อย่างน่าเหลือเชื่อ สวัสดีค่ะ พบกับช่องรู้ไว้ไม่โง่ คำเตือน เนื้อหาและเสียงในพอดแคสต์นี้จัดทำขึ้นโดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เป็นหลัก ทางผู้จัดทำมุ่งหวังให้เป็นไปเพื่อความบันเทิง และเสริมความรู้แก่ผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เรามาเริ่มกันเลย ตอนฉลาดสมอง versus ฉลาดใจ อะไรสำคัญกว่ากันในชีวิตจริง วันนี้เราจะมาไขปริศนา ความฉลาดสองแบบที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดี นั่นก็คือ IQ หรือความฉลาดทางสติปัญญา กับ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ มาเริ่มที่ IQ ก่อนเลยนะคะ IQ ย่อมาจาก Intelligence Quotient ค่ะ มันคือดัชนีวัดความสามารถของสมองเราในการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา ใช้เหตุผลความจำ หรือความสามารถด้านภาษา ตัวอย่างง่ายๆก็คือ เวลาเราทำข้อสอบคณิตศาสตร์ ข้อสอบวิชาการที่ต้องใช้ตรรกะ หรือการจำข้อมูลเยอะๆเนี่ยแหละค่ะ IQ มีบทบาทสำคัญมากๆ สมัยก่อนเชื่อกันว่า คนที่มี IQ สูง จะเป็นคนที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด และจะประสบความสำเร็จได้แน่นอน ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ เราอาจจะเคยเห็นเด็กอัจฉริยะที่แก้โจทย์คณิตซับซ้อนได้ตั้งแต่เด็กๆ หรือนักวิทยาศาสตร์ที่คิดค้นทฤษฎีใหม่ๆ ได้สำเร็จ คนเหล่านี้มักจะมี IQ ที่โดดเด่นมากๆค่ะ แต่ปัญหาคือ IQ มันวัดแค่ส่วนที่เกี่ยวกับหัวสมองเท่านั้นค่ะ มันไม่ได้วัดว่าคนคนนั้นจะเข้ากับคนอื่นได้ดีแค่ไหน จะจัดการอารมณ์ตัวเองยังไง หรือจะรับมือกับความกดดันในชีวิตจริงได้ดีแค่ไหน และนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราต้องรู้จักกับอีกความฉลาดหนึ่ง นั่นก็คือ EQ หรือ Emotional Quotient นั่นเอง ถ้า IQ คือความฉลาดทางสมอง EQ ก็คือ ความฉลาดทางใจค่ะ มันคือความสามารถในการเข้าใจอารมณ์ของตัวเอง และเข้าใจอารมณ์ของคนอื่น แถมยังคุมอารมณ์ตัวเองได้ดีอีกด้วย แบ่งเป็น ห้า ส่วนง่ายๆนะคะ ลองนึกภาพตามดูค่ะ ส่วนแรกคือ รู้ใจตัวเองค่ะ คือการที่เราเข้าใจว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร โกรธเศร้าดีใจ หรือกังวล และรู้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนั้น การรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ส่วนที่สองคือ คุมอารมณ์ค่ะ ไม่ใช่แค่รู้ว่ารู้สึกอะไร แต่ต้องจัดการมันได้ด้วย เช่น เวลาโกรธ แทนที่จะระเบิดอารมณ์ใส่คนอื่น เราก็รู้จักสงบสติอารมณ์หายใจลึกๆ แล้วค่อยๆคิดว่าควรทำยังไงต่อไป การควบคุมอารมณ์ได้ดี จะช่วยให้เราไม่ทำอะไรที่ต้องมาเสียใจทีหลังค่ะ ส่วนที่ สาม คือ สร้างแรงฮึด หรือการสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองค่ะ คนที่มี EQ สูง มักจะรู้ว่าอะไรที่ทำให้ตัวเองมีไฟ มีแรงผลักดันให้ก้าวไปข้างหน้า ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคง่ายๆ และสามารถมองหาโอกาสในความท้าทายได้เสมอ ส่วนที่ สี่ คือ เข้าใจคนอื่น หรือการเอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ เราสามารถรับรู้ได้ว่าคนอื่นเขากำลังรู้สึกยังไง คิดอะไรอยู่ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆ ความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นนี้สำคัญมากในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างค่ะ และส่วนสุดท้ายคือ เป็นมิตรกับทุกคน หรือทักษะทางสังคมค่ะ คือการที่เราสามารถสื่อสาร สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับคนหลากหลายประเภท แก้ไขความขัดแย้งได้ และสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้อย่างราบรื่นค่ะ เห็นไหมคะว่า EQ มันครอบคลุมทักษะที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันมากๆเลยทีเดียว แล้วอะไรสำคัญกว่ากันล่ะ IQ หรือ EQ ในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากๆ บริษัทใหญ่ๆทั่วโลกไม่ได้มองหาแค่คนที่ฉลาดในห้องเรียนอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่พวกเขามองหาคนที่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ยืดหยุ่น และรับมือกับความเปลี่ยนแปลงได้เก่ง นั่นก็คือคนที่มี EQ สูงนั่นเองค่ะ มีผลการศึกษาจากหลายสถาบันยืนยันว่าสำหรับการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานและชีวิตส่วนตัวแล้วนั้น EQ อาจมีผลต่อความสำเร็จมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ลองนึกภาพนะคะ สมมุติว่าเรามีนักวิจัยที่ฉลาดเป็นกรด IQ สูงปรี๊ด แต่สื่อสารกับทีมไม่ได้เลย เข้ากับใครก็ไม่ได้ จะสร้างสรรค์ผลงานระดับโลกก็คงยากจริงไหมคะ แต่ในทางกลับกัน เรามีผู้บริหารที่อาจจะไม่ได้เรียนเก่งที่สุดในรุ่น แต่เขามีความสามารถในการฟังเข้าใจลูกน้องให้กำลังใจ สร้างบรรยากาศการทำงานที่ดีเยี่ยม และสามารถโน้มน้าวใจลูกค้าได้เก่งสุดๆ คนแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ทีมงานสร้างผลิตภัณฑ์ปฏิวัติโลกได้ หรือ โอปราห์ วินฟรีย์ เจ้าแม่สื่อที่มีความเข้าใจและเชื่อมโยงกับผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง ทำให้รายการของเธอประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย พวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ที่ใช้ความฉลาดทางอารมณ์ในการขับเคลื่อนความสำเร็จของตัวเองและทีมงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องงานนะคะ ในชีวิตประจำวัน EQ ก็สำคัญไม่แพ้กัน ลองนึกถึงเวลาที่เราต้องจัดการกับความขัดแย้งในครอบครัว เวลาที่เราอกหัก หรือเวลาที่เราต้องรับมือกับคำวิจารณ์ การมี EQ ที่ดีจะช่วยให้เราผ่านสถานการณ์เหล่านี้ไปได้ด้วยดี ไม่จมอยู่กับอารมณ์ด้านลบ และสามารถปรับตัวได้เร็วขึ้นค่ะ สรุปง่ายๆก็คือ IQ อาจจะพาเราไปถึงประตูแห่งโอกาส แต่ อี คิว ต่างหากที่จะช่วยให้เราเดินผ่านประตูนั้นเข้าไป และปีนป่าย ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างมั่นคงและมีความสุข ที่สำคัญคือ อี คิว เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ตลอดชีวิตค่ะ แค่หมั่นสังเกตอารมณ์ตัวเอง ลองทำความเข้าใจคนรอบข้าง และฝึกสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ แค่นี้คุณก็เป็นคนที่มีหัวใจฉลาดขึ้นได้แล้วล่ะค่ะ อยากฉลาดขึ้นวันละนิด กดติดตามไว้เลย แล้วเจอกันในความรู้ง่ายๆตอนต่อไปค่ะ